สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มาติดตามภารกิจของเทศบาลตำบลหนองมะโมงอีกหนึ่งวันครับ กับภารกิจลงพื้นที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจให้กับประชาชนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อเชิญชวนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันครับ วันนี้ก็นำทีมโดยนายไทยทัศน์ มีสวัสดิ์ ปลัดอำเภอหนองมะโมง นายชูชีพ สุพบุตร นายกเทศมนตรีตำบลหนองมะโมง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองมะโมง สาธารณสุขอำเภอหนองมะโมง เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลหนองมะโมง รพสต.บ้านหนองมะโมง รพสต.บ้านหนองตะขบ และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองมะโมงครับ แล้วก็พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และอสม.ในพื้นที่ครับ ภารกิจก็ลงพื้นที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจให้กับประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเชิญชวนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันครับสำหรับตำบลหนองมะโมง สิบสอง หมู่บ้านนะครับ มีผู้ฉีดวัคซีนแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ภายในตำบลนะครับ จึงได้ลงพื้นที่เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจให้กับประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน เพื่อเชิญชวนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อให้ครบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับประโยชน์ของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มีหลายอย่างครับ เพิ่มภูมิคุ้มกันการฉีดวัคซีนนะครับ จะช่วยกระตุ้นให้สร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสครับ ลดอัตราการเสียชีวิตครับ ประสิทธิภาพของวัคซีนสามารถช่วยลดความรุนแรงหากติดเชื้อและลดอัตราการเสียชีวิตได้ ป้องกันการป่วยหนักและลดอัตราการรับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานานครับ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ การฉีดวัคซีนเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับสังคมครับ ลดอัตรา การติดเชื้อ โอกาสป่วยเป็นโรคน้อยลงและช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อได้ ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แม้ว่าฉีดวัคซีนแล้วแต่ทุกคนก็ต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดครับ ทั้งนี้นะครับท่านใดมีความประสงค์ที่จะรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็สามารถติดต่อ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม.ภายในหมู่บ้านของท่านได้นะครับ รวมทั้งยังสามารถติดต่อรพสต.ใกล้บ้านท่านได้นะครับ ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับสังคม ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจาก เทศบาลตำบลหนองมะโมงครับ